ตอนนี้เรามาอยู่ในคอนคอนกันแนว
ของ
เข็มฉีดยาแฮปปี้ที่แมว
เราจะเป็นสัตว์ปาวาผ้าเออ
เออ มองไม่เห็นมิกเลยมิกอยู่ไกล ระวังนะ อันนี้มี
แข็งปะ
มีอะไรบ้าง
มี
เจาะได้เหรอ
เจาะได้
ไหนเขาให้เล่นยังไง เจาะไม่ได้
ก็แบบ
อุ๊ยอ๋อเป่าลมเข้าไปอ่ะแล้วก็บีบเหรอ
นี่ ใช่ นี่ไงเต็มตัวเลย
เฮ้ยแต่มีเข็มอยู่อ่ะ ต้องระวังนะ ต้องเล่นกับผู้ปกครองนะ
ใช่ค่ะมีมา
ปล่อยลงเข้าไปแล้ว
เอ้ย ระวัง มันบาดเจ็บแล้วเลือดเลยนะลูก ต้องเบาๆเลยเบาๆเลยเอานี้แอบซูม เอาตัวไหนก่อนอะ
ไหนอะแบบไหนเหรอ
จิ้มเข้าไปอย่างนี้ไหนแม่ลองดูก่อน หนูไปก่อนนะปึ๊บอ่ะหนูจับมันให้มันวิ่งดิ
เย็บ ไหนอะ
ไม่รู้
เฮ้ยนี่ไง แล้วทำไงต่อ
โอ้ ไม่รู้อะ
แล้วก็บีบมันให้แตก
อ๋อ อุ้ยได้เหรอ
เย้
ไม่แตกหรอกมั้ง
อีเอ๊ะ
อุ้ย
โหสิว
แตกจริงด้วยอ่ะ
ก็
เอาเอา
สิว
หนูบอกแล้ว
ตัวนี้ออกไปข้างนอกด้วย
อันนี้ไว้ด้วย
แม่ต้องเป็นคนจิ้มให้แล้วล่ะ
เอาตัวนี้
แม่ต้องเป็นคนฉีดให้แล้วล่ะ เอาตัวไหนเอาตัวไหน ห้ามชิปเอ็นดีกว่า มันมันแข็งมากหรอก
เอาตรงนี้
อ่ะหนูเดี๋ยวแม่จะจิ้มให้ ตรงนี้นะห้ามเอามือโดนนะอุ้ย
อือฮึ
เอาดึงออกปึ๊บ
โอ้สิว
เดี๋ยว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 ทีละคนทีละคน
อะฟีบออกอะ
พี่ไปไหนอะ
หายไปแล้ว
บีบหายอยู่ตุกเล็กๆ
เอาสีแดงดีกว่า
สีแดงสีแดงไม่ไม่ปีบเหรอ่ะ
สีแดงมันได้ใหญ่
ตรงนี้เหรอตรงนี้ตรงนี้ได้ไหม
เอามือออกค่ะทุกคนเอามือออกนะคะ
เอ้ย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 เอ้
แม่ง
ย
เอาแม่ลืมอ่ะ
แม่ลืมสุดลง
ลืมเป่าลม
ของมีใหญ่ของเรานะ
เว้ยไม่ได้หรอว่าไง
เนี่ยเวลามันจะเข้าแล้ว มันจะแข็งมาก
เหรอ
ไม่ทะลุด้วย
เอ้ย
ได้ขอมั่งได้ไหม
เดี๋ยวเขามีอีกอันหนึ่งบีบเลย เอานิ้วบีบเลย
เหมือนสิว
คุณใครคะ
โอ้มันเสี้ยว
คุณมีสิว
มันเสี้ยว มันเสี้ยว
แม่จอดเยอะๆเลยได้ปะ
ไม่ต้องใช้สองมืออ่ะ อ่ะ อันนี้ของให้คอมิกบีบอันนึงนะ คอนเทนต์แบ่งคอมิกนะ
เดี๋ยวหนูจะแบ่งให้คอนเทนต์เล่นเพราะคอนเทนต์อยากยังเล่นในรถของหนูเลยว้ายว้ายว้าย
เอาหนูดึงออก เอาหันมาให้แม่ดูก่อนมันโป่งขนาดไหน <laughs> มิกบีบเลยอุ้ยอุ้ยไม่แตก
เขาให้บีแบบสิว
บีบสองมือสิบีบสองมือสิ
เขาให้บีแบบนี้ มันก็ไม่ออก
ไม่ออก
เฮ้ยบีบแบบนี้การมันถึงจะแตก ให้เหมือนสิวอะ
แตกเหรอแตกแล้วโอ้
นี่ไงบอกแล้ว
มันรั่วมันรั่ว
แตกจริงด้วย
มันรั่ว
ใช่ใช่
แม่หนูขอเจาะเยอะๆ
เพื่อนเพื่อนๆดูนี่สิมีเหมือนกัน
อันนี้ได้ไหม
เอาหนูถืออันนี้ไว้
เลย
ถือไว้อย่างนี้ อยู่งี้นะเฉยๆเลยนะ
แม่ขาฉีดน้องตัวนี้ด้วยได้ปะ
เดี๋ยวแม่จะลอง
ทุกคนพวกเราพวก
ไม่ได้ไม่เหมือนกัน
นะลองฉีดก่อน
เราก็จะ
ไม่น่าได้นะของคอมิกมันนุ่มอ่ะ มันไม่ยืดหยุ่น
นี่เราไปดูอันนั้นกัน
ไม่ได้
เฮ้ยไม่เป็น
เมื่อกี้ตรงนี้มันป่องอะไม่ได้
หน้าหน้าบวมปุ๋ย เดี๋ยวแม่ลองอันนี้
เรามาลองแมวสีนี้กันเถอะ
เอาหน้าน้องสกปรกอ่ะ
เอานี้เหรอ
เดี๋ยวค่อยไปล้างน้องใช่
ตั้ง
เอา
ไหม
มาทางนี้ อ่า อ่า
เราจะแชร์นี้กันก่อน
เอาหลาย ๆ อันเหรอ
แม่
อ่าฮะเอาสีเหลืองออกก่อน
ลองนะ ลองนะ
แม่จมูกน้องขาด
อ่าฮะ
เอานะ
อ้าว
นะ
เสียหายเลย
อ๋อ ก็มันไม่ใช่ที่ฉีดแน่เลย
โห
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง ฉีดยากอยู่นั่นไงมันรั่วเอง
ใช่หนูก็บอก
นาบิ๊กอยู่ในห้องพี่แปมเหรอ
อือฮะ แม่
แม่หนูอยากบีบอ่ะ
หนูขอบิด
ให้พี่เทนก่อนสิลูกอันนี้ของพี่เทนน่ะ มีกี่อัน
ฮะ
อีเอ๊ะ
เอ๊ะ
ไม่
ตรงนี้มันฟีบอ่ะ
อุ้ย
แย่
ขอว่างได้ไหม
อ่ามาแม่เจาะให้คอมิกอ่า
สีเหลือง
สีเหลือง
อ่าอ่าอ่าถือถือถือเทนถือ
ตรงนี้กับตรงนี้
เขาไม่ถือ
อ่ะคอมิกถือคอมิกมาถือตรงนี้ค่ะ
สองจุดนะ
ถือไว้เฉยๆนะ
แม่จำได้ใช่ปะ
มันเหมือนสัตวแพทย์โอ้แม่ แม่ดูน้องสิฉีดทีเดียวพังเลย
เออ น้องหน้าบี้เลย
โอ้ยจากสวยๆกลายเป็นไม่สวยซะแล้ว
แม่หน้าจอมันจะดับอ่ะ
เย็น
ไม่เป็นไร โอ๊ย
เอ้ย
ลูกหนึ่งแตกเอง
นี่ไงมันอันตรายมาก เห็นปะอุ๊ยมันอันตรายมาก
แต่คน
ถึงว่าเด็กห้ามเล่นเองต้องให้พ่อแม่เล่นให้
ใช่ ใช
นี่ไง
และให้
่
น้องตัว
เด็กทำ
น้องตัวนี้ต้องการออกซิเจน
ให้เขาอีกแล้วอ่ะ
แม่
นี่
แม่ดูน้อง
ดูนะคะเพื่อนๆจะบีบ เอา
อืม ฟรีดออกไง
ทุกคน เราซื้อ
จมูกเนาะ
สมูสมู
แก้มน้องปูด
สมู
เฮ้ย
ทำไมเล่นแต่ของเราอ่ะ
ก็เทนยังเล่นหอมอีก
ไม่เอานะ ไม่เอานะ แม่ไม่ให้เด็กเล่นเอง เพราะว่ามันอันตรายมาก เมื่อกี้มันเด้งออกมาเลย เดี๋ยวเด้งแทงตา โอเคจะเล่นไหม
อือฮึ
เดี๋ยวค่อยล้างหน้าน้องทีหลัง
โอเค งั้นเดี๋ยวคอนเทนต์คอมิกก็ลาเพื่อนๆไปเล่นก่อนนะ
บ๊าย
แม่
บ๊าย
บาย
ล้างหน้าน้องได้
บาย